สวัสดีครับพบกับเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็มีรถ 7 ที่นั่งนะครับผมมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีก1คันนะครับใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะครับผมคันนี้หวังว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับผมคันนี้เป็นอีซูซุมิวเอ็กซ์นะครับผม 3.0 Navi นะครับออโต้ตัวนี้เป็นตัวขับ2นะครับปี 2015ก็ ราคาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมารีวิวรถให้ชมก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับผมมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นสีขาวเนี่ยสีขาวแบบนี้เลยนะครับดูสวยๆเลยสีขาวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมหลอดไฟ LED นะครับแล้วก็ชุดแต่งด้านหน้า เนี่ยชุดไฟตัดหมอกนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมโลโก้แดง แล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับผมได้เลขสวยด้วยนะครับขอไข่ชอชิง6232 อุบลราชธานีนะครับ เนี่ยอันนี้คือบอกถึงด้านหน้าก็คือสวยแล้วนะครับผมดูดุดันนะครับผม มาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยเราใส่ล้อแม็กให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับควบมากับยางนิโตะนะครับผมสีดำ เนี่ยล้อแม็กสีดำยางจัดทรงแต่งซิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้แล้วก็มีในส่วนของ บันไดด้านข้างนะครับคิ้วกันศาสตร์หูกระจกโครเมียมเนี่ยอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับนะกันรอย ของ MU-X ครบเลยนะครับชุดแต่งคันเนี่ยได้ทั้งคันเลยนะครับผมบอกก่อน เนี่ยด้านท้ายนะครับ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายเดิมนะครับชุดแต่งด้านหลังครบเลยนะครับไฟเบรกจุดที่3กล้องมองหลังนะครับแล้วก็ ประตู ท้ายนะครับ ให้เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนี่นะครับ นี่ข้างหลังก็สามารถพับเบาะลงได้นะครับเผื่อสะดวกใครที่ เดินทางไกลนะครับมีครอบครัว เนี่ยนะครับพับเบาะเนี่ยพับเบาะปูที่นอนได้เลยนะครับผมดูในส่วนของน็อต ฝาท้ายเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าคันเนี้ยเดิมแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเราการันตีได้เลย เนี่ยได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับ รถครอบครัว7ที่นั่งแล้วก็ราคานะครับแสนถูกด้วยนี่ประตูปิดไฟฟ้านะครับโอเคมาดูในส่วนของภายในนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจ คีเลตนะครับผมตัวนี้นะครับขออนุญาตเปิดนะครับ รีวิวให้ชมนะครับเนี่ย ในส่วนของแผงประตูของเขานะครับเป็นแผงประตูดำ ตัดลายไม้มาแบบนี้นะครับได้กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า เนี่ยได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังสีเบจพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยเกียร์ออโต้ตัวนี้เครื่อง 3,000 นะครับเป็นเครื่อง 3,000 เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เป็นปุ่ม push start ด้วย สตาร์ทเครื่องเดียวติดเลยนะครับ เครื่องดีมากผมบอกเลยว่าคันนี้เครื่องดีมากครับจอเป็นจอเดิมจอ touch screen นะครับเลขไมล์ เดี๋ยวผมเช็คสักครู่นะครับ เนี่ยเลขไมล์ 155,000 โลนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับมีในส่วนของNavigator Air Auto นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวให้ตากล้องมาฉายให้ดูนะครับไฟเพดานทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับผมเนี่ยดูระบบนำทางของเขานะครับ มี Navigator นะครับแล้วก็ไปดู ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังด้วยนี่นะครับด้านหลัง เบาะหนังนะครับผมเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะครับแอร์ราวครบนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวขึ้นไปเช็คแอร์ให้นะครับ แล้วขึ้นมาเช็คแอร์นะครับปรับแอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยจอ นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับผมก็สามารถเอาพนักพิงวางลงได้นะครับเผื่อ วางเท้าแขนลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่ใช้เราก็สามารถเอาขึ้นได้แล้วก็นั่งได้2-3 คนนะครับผมตัวนี้นะครับก็คือ คันเนี้ย สวยเลยนะครับได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อนะครับผมว่าคันเนี้ย เครื่องแต่งมาไหมนะครับผม มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับผมห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ4สูบ 16 วาล์ว ตัวนี้มีระบบเบรก ABS มาด้วยนะครับผมแผ่นกันความร้อนฝาครอบเครื่องอยู่ครบเลยเครื่องเดินดีมากนะครับตอนนี้คือเราสตาร์ทอยู่นะครับมาดูในส่วนของคานหน้า เนี่ยคานหน้านะครับ แล้วก็ สีแต้มจากหัวน็อตต่างๆนะครับผมอยู่ตรงครบหมดเลยนะครับผมตัวนี้ แผ่นเพจสวยๆนะครับผมตัวนี้ ได้ไปนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคาคันนี้นะครับผมเปิดเพียงแค่ 599,000 บาทแค่นั้นเองนะครับใครที่หารถ7ที่นั่งนะครับราคาตอบโจทย์แน่นอนนะครับราคานี้ราคาเดียวนะครับผม 599,000 ใครสนใจโทรหาเรานะครับ 0812386699 สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมเรายินดีส่งรถให้คุณถึงหน้าบ้านฟรีนะครับแล้วก็เช็คเครดิตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับผมใครที่สนใจก็โทรหาเรานะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีรถคันไหนมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ